ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เวลานี้เป็นเวลา 21:30 น.ก็เป็นเวลาที่บรรดาท่านพุทธบริษัทใกล้จะหลับ บางท่านอาจจะง่วงแล้วบางท่านอาจจะยังไม่ง่วง ในการฟังธรรมะตอนนี้ถือว่าเป็นธรรมะก่อนหลับ ไม่ใช่ธรรมะก่อนนอน หลายหลายท่านอาจจะนอนแล้ว ในการให้ฟังธรรมะตอนนี้ไม่ได้หวังว่าจะต้องบังคับให้ท่านหลายตั้งอกตั้งใจฟังจนกว่าจะจบ มีความประสงค์อย่างเดียวคือว่าก่อนจะหลับให้จิตหลับอยู่ในกำลังของธรรมในอารมณ์ของธรรมะ ท่านได้ฟังไปฟังไปท่านเพลินไปเพลินไปท่านจะหลับก็จะดึงเอาไว้ ปล่อยให้หลับไปเลย ถ้าขณะใดที่หลับกำลังฟังธรรมอยู่ ถ้าหากว่าจิตไม่เป็นฌานมันจะไม่หลับ ถ้าจิตสงบสงัดเข้าทั้งฌานมันจะตัดหลับทันที ถ้ากำลังหลับลงไปเวลานี้ถือว่าจิตทรงฌานในธรรมะที่ฟังอยู่นี้ตลอดเวลาตื่น เป็นการทรงฌานหลับกี่ชั่วโมงก็ถือว่าทรงฌานเท่านั้นชั่วโมงเป็นการได้กำไรมาก สำหรับวันนี้ก็จะคุยกับบรรดาท่านพุทธบริษัท เราคุยก็ถึงสังโยชน์10 ประการแต่คงจะไม่ครบ10แต่สังโยชน์ทั้ง10 ประการนี้มันก็ยาวอยู่ แต่ว่าก่อนที่จะพูดถึงสังโยชน์การที่เขาจะตัดสังโยชน์นั้นต้องอาศัยกำลังทรงฌานเสียก่อน ทำจิตให้เป็นฌานวิธีทำจิตให้เป็นฌานก็มีอะไรไม่ยาก ก็คือพยายามระงับนิวรณ์ห้านิวรณ์ห้าเนี่ยถ้าเรายังไม่เป็นพระอรหันต์ ตัดไม่ได้เด็ดขาด เมื่อยังตัดไม่ได้ต้องตัดเป็นขั้นเป็นตอนไป แต่ถ้าว่าจะสามารถระงับให้มันหยุดชั่วคราวได้ รวมความระหว่างนี้เราระงับเสียชั่วคราวโดยไม่คิดถึงมันเลย วิธีระงับก็หมายถึงว่าไม่คิดถึงมันก็คือหนึ่งกามฉันทะ อารมณ์ที่พอใจในกามารมณ์ในระหว่างเพศตรงกันข้าม ขณะที่ฟังเสียงธรรมะอยู่นี่เราก็ไม่คิดถึงมันเสีย สองอารมณ์ไม่พอใจคือความโกรธความพยาบาท เวลานี้เราตั้งใจฟังธรรมแล้วก็ไม่คิดถึงมันเสีย สามอารมณ์ของความง่วงตั้งใจฟังธรรม ไม่ให้มีความง่วงเข้ามาผสมแต่มันจะเคลิ้มเพราะจิตละเอียดเป็นฌานปล่อยมันมันจะหลับปล่อยมัน ตอนนี้ไม่ห้ามหลับ แล้วก็สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านนอกเหนือไปจากถ้อยคำที่ได้ยินอยู่ มันเป็นคำแนะนำจากสมเด็จพระบรมครูคือเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าท่าน อาตมาเป็นเพียงผู้นำเอามาพูดเท่านั้น แล้วก็ฟังอยู่เฉพาะในจุดนี้อารมณ์ฟุ้งซ่านมันก็ไม่มี แล้วก็ห้าความสงสัยในความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและผลของการปฏิบัติไม่มีสำหรับเรา เรามีความมั่นใจว่าธรรมใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำเราทำแล้วทุกประการเท่าที่สามารถจะทำได้ และผลนั้นจะต้องมีกับเราแน่อย่างน้อยที่สุดเราจะไม่ยอมลงอบายภูมิ คือรักษาอารมณ์ของพระโสดาบันไว้ให้ได้ตามที่กล่าวมาแล้วแต่สถานการณ์ก่อน ถ้าหากว่าบรรดาสาวกพระองค์สมเด็จพระชินวรทุกท่าน เวลานี้ตั้งใจฟังเสียงโดยไม่นึกถึงอารมณ์ห้าประการอย่างใดอย่างหนึ่งถือว่าระงับนิวรณ์ได้ นิวรณ์กับปฐมฌานเป็นข้าศึกกัน ขณะใดที่ใจเราไม่นึกถึงนิวรณ์ขณะนั้นเป็นฌานเป็นปฐมฌาน กำลังพอในด้านของความดี ตอนนั้นไปก็ต้องพยายามดูกำลังใจ ที่องค์สมเด็จพระชินสีให้ไว้ว่าจะเป็นพระอริยเจ้าได้ต้องทรงกำลังใจอีก10 อย่าง นั่นคือบารมี10บารมี10หมายถึงกำลังใจ หนึ่งทานบารมีเราพร้อมในการให้หรือยัง จิตเราคิดว่าจะให้ทานมีอยู่หรือเปล่า สองศีลบารมีเราควบคุมศีลได้ดีหรือเปล่าศีลนี้ต้องควบกำหนด10ด้วยนะ อย่าทิ้งกำหนด10เพราะเป็นธรรมที่มีความละเอียดมากสามารถส่งผลถึงนิพพาน สามเนกขมะบารมีนั่นก็คือว่าเราสามารถระงับนิวรณ์ได้จัดว่า เป็นกำลังใจขั้นต้น ที่จะก้าวเข้าไปหาพระนิพพาน ท่านนอกจากนั้นก็พยายามทำลายสังโยชน์ให้พินาศไปตามกำลังที่เราจะทำได้ สี่ปัญญาบารมียอมรับนับถือความดีที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ใช้ปัญญาพิจารณาว่าเวลานี้ควรจะทำยังไง และห้าวิริยะบารมีใช้ความเพียร บุกบั่นเข้าไว้เราไม่ยอมท้อถอย หกขันติบารมีความอดทน อดกลั้น ต่ออุปสรรคที่จะเข้ามา หมายความต้องต่อสู้กันไม่ยอมถอยหลัง เจ็ดสัจจะบารมีตั้งใจไว้อย่างใดทำอย่างนั้น แปดอธิษฐานบารมีทรงกำลังใจให้คงที่ ถ้าเราเกิดตายคราวนี้เราจะไปนิพพานตั้งใจไว้ 9เมตตาบารมีทำหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเป็นคนใจดีต่อสังคมและบุคคลทุกประเภท และ10อุเบกขาบารมีวางเฉยต่ออารมณ์ที่เราไม่ชอบใจ แล้วก็เฉยต่อร่างกายที่มันจะพังมันจะเสื่อมทำตามใจมัน บารมีทั้ง10ประการนี้ต้องทบทวนไว้เสมอว่าสิ่งไหนที่เราบกพร่องบ้าง ตื่นขึ้นมาแต่เช้าทบทวนบารมี10ว่าวันนี้บารมีทั้ง10ประการเราต้องครบถ้วน ใหม่ๆมันก็เผลอบ้างพลาดบ้างเป็นของธรรมดา ค่อยๆทำไปนานๆอารมณ์ก็จะเกิดความชินเมื่อความชินเกิดขึ้นบารมี10ประการก็จะทรงตัว เมื่อบารมี10ประการทรงตัวแล้วการเป็นพระอริยเจ้าเป็นของไม่ยาก เพราะว่ากำลังบารมีทั้ง10ประการจะสนับสนุนให้เราเป็นพระอริยเจ้า แต่ก็ขอโทษเถอะอย่าเมาความเป็นพระอริยะ เราถือว่าเราเดินและปฏิบัติตามพระอริยเจ้าจะเป็นหรือไม่เป็นก็ช่างแต่ต้องยึดให้ทรงตัว สังโยชน์10ประการที่จะพูดในวันนี้คงพูดไม่จบ ก็จะต่อไว้ในคืนพรุ่งนี้เป็นธรรมะก่อนหลับ ก็ไม่เรียกว่าธรรมะก่อนนอนเพราะบางท่านก็จะนอนไปแล้วก็ 3 ทุ่มครึ่งแล้วนี่ พระเจ้าเพลียกันมาทั้งวันทำงานทุกอย่าง พระก็ควรจะภูมิใจที่มีชาวบ้านเขาบอกว่าพระวัดนี้มีความมั่นคงจริงๆขยันหมั่นเพียรกลมเกลียวกันมาก งานทุกอย่างช่วยกันได้ดีไม่มีใครรังเกียจใคร เป็นที่ปลื้มใจของบรรดาประชาชนส่วนใหญ่ที่พูดนี่เป็นพ.ศ. 2526 เขาเห็นพระทำงานกันทุกอย่างน้ำท่วมไม่มีพระองค์ไหนรังเกียจใคร น่าจะภูมิใจในความดีของท่านท่านมีทั้งวิริยะบารมี มีทั้งขันติบารมีมีทั้งสัจจะบารมีมีอธิฐานบารมีมีปัญญาบารมี แล้วก็มีเมตตาบารมีมีเวขาบารมี ทานบารมีก็มีคืออุทิศร่างกายกำลังกายกำลังปัญญา ศีลบารมีรักษาศีลครบถ้วนเนคขมะบารมีคือไม่ปล่อยให้นิวรณ์เขาครอบงำใจ แต่ความดีประเภทนี้ควรจะภูมิใจในตนเอง ที่ชาวบ้านเขาชมเองเราไม่ได้ประกาศให้เขาชมเขามาพูดให้ฟังหลายคน ตอนนี้ก็มาพูดถึงสังโยชน์10ประการคือ1สกายทิฏฐิ สกายทิฏฐิที่ถ้าเต็มกำลังจะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามาเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ที่ศัพท์ภาษาบาลีเรียกว่าขันธ์ห้าผมขอใช้ศัพท์ร่างกายง่ายดี แล้วว่านี่เป็นกำลังของพระอรหันต์ ถ้ากำลังของพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีจะมีความเข้าใจแต่เพียงว่าร่างกายนี้มันจะต้องตาย ถ้ากำลังพระอนาคามีเห็นว่าร่างกายนี้สกปรกรังเกียจในร่างกายเบื่อหน่ายในร่างกายตัดกามฉันทะได้เด็ดขาด เฉพาะสกายทิฏฐิต้องมีความเข้าใจ ถ้าไปคิดว่าจะต้องตัดมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราก็เลยไม่มีใครทำกัน พอรู้ตัวว่าทำไม่ได้มันเกินไป ดูกำลังใจของเราว่าแค่ไหนกันแน่ เวลานี้เรายังเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราแต่ทราบว่ามันจะตายใช้ได้ นี่เป็นกำลังของพระโสดาบันพระสกิทาคามี แต่ความดีสูงกว่านั้นเจริญกายคตานุสติกรรมฐานกับอสุภกรรมฐาน จนกระทั่งมีเห็นว่าร่างกายนี้มีสภาพสกปรกโสโครกน่าเกลียดคล้ายสุนัขเน่าหรืองูเน่ามาคล้องที่คอ มีความรังเกียจขนาดนี้ไม่ต้องการร่างกายของเราและไม่ต้องการร่างกายของคนอื่น ความกำหนัดยินดีในร่างกายไม่มีอันนี้เป็นอารมณ์ของพระอนาคามี ถ้าในที่สุดเห็นว่าร่างกายนี้มันเป็นเพียงธาตุสี่เป็นเครื่องประกอบเป็นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราว มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ช้ามันก็พังตามสภาพของมัน มันจะพังเมื่อไรก็เป็นเรื่องของมันอย่างนี้เป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ นี่เป็นสัญญาข้อต้น สัญญาข้อที่สอง วิจิกิจฉา เราไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเกิดแล้วมันต้องแก่ ความจริงเราก็เห็นชัด มันก็ไม่มีแต่แก่มีความป่วยไข้ไม่สบายเข้ามากระทบกระทั่งทำลายความสุขเราก็เห็น การกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจให้เกิดความทุกข์เราก็เห็น แล้วการพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์เราก็พบ ความตายจะเข้ามาถึงบุคคลใดอาการความทุกข์หนักมันเกิดขึ้นเราก็เห็น การประกอบการงานทุกอย่างเป็นเหตุแห่งความทุกข์เหนื่อยยากมันเป็นทุกข์เราก็เห็น ทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้ตายแล้วแบกไปไม่ได้เราก็ทราบ ร่างกายเป็นที่รักอย่างยิ่งทั้งชายและหญิงรักร่างกายยิ่งกว่าอย่างอื่นตายแล้วก็ไปไม่ได้เราก็รู้ ที่สมเด็จพระบรมครูทรงตรัสว่าทำความดี ตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์บ้างไปเป็นพรหมบ้างไปนิพพานบ้างเราก็ทราบ เพราะว่าพวกเราได้มโนมยิทธิทั้งหมดแล้ว จุดต่างๆนี่เราพบแล้วเราสามารถไปเที่ยวไปถึงได้แล้วก็ไม่มีอะไรสงสัย กำลังใจถึงแก่น คนที่สร้างความชั่วเราเคยสร้างความชั่วมาแล้วในอดีต แล้วก็ใช้กำลังปุพเพนิวาสานุสติญาณถอยหลังลงไป เราเคยตกนรกขุมไหนบ้างเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานมากี่ครั้งเราก็ทราบ กำลังปุพเพนิวาสานุสติญาณช่วยมากในเรื่องนี้ ฉะนั้นสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีห์ จงมีความมั่นใจในความดีของพระพุทธเจ้าของพระธรรมและของพระอริยสงฆ์ จิตใจเคารพเดินให้มั่นคงไม่ปรามาสคุณพระรัตนตรัย เช่นเดียวกันท่านสุปปพุทธกุฏิ ที่ไม่ยอมกล่าวแม้แต่วาจาว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าพระธรรมไม่ใช่พระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์ ที่พระอินทร์ทดลองสอบกำลังใจของท่านแม้แต่พูดเฉยๆก็ไม่ยอมพูด ให้มีอารมณ์มั่นคงอย่างนี้แต่ความจริงทุกท่าน ที่กำลังฟังอยู่เวลานี้ทุกคนมีความดีเข้าถึงแก่นตามที่พระพุทธเจ้าต้องการแล้ว แต่อย่าลืมพยายามตัดความชั่วคืออุปกิเลสให้สิ้นไปจากใจ รักษาสะเก็ดความดีเปลือกความดี กระพี้ความดีแก่นของความดี ที่สมเด็จพระชินสีห์ทรงตรัสไว้ในอุทุมพริกาสูตร ถ้าไม่เข้าใจไปดูเทปอธิบายอุทุมพริกาสูตร ตอนนั้นบันทึกยังกำลังป่วยมากเสียงจะไม่เพราะแต่ก็ไม่เป็นไร เราจะไปต้องการเสียงที่ต้องการทำกันก็แล้วกัน รักษาความดีขั้นต้นไว้ครบถ้วนถึงแก่น ความจริงท่านทั้งหลายน่าจะทรงตัวได้ดี เพราะแก่นคือว่าการไป ที่เป็นกุยานก็ดี ปุพเพนิวาสานุสติญาณก็ดีจุตูปปาตญาณก็ดี เจโตวิริยญาณการรู้จิตคนอื่นก็ดี ปุพเพนิวาสานุสติญาณนรชาติ อตีตังสญาณอนาคตังสญาณปัจจุบันตังสญาณยถากโมตายาน คือแนะนำไปแล้วทุกอย่างท่านก็สัมผัสมาแล้วก็ใช้ให้คล่องตัว ถ้าเป็นอย่างนี้เอาญาณทั้งหลายเหล่านี้ช่วย การสงสัยในคุณพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นจะไม่มีสำหรับเรา เป็นการตัดสัญญาตัวที่สองได้แบบสบาย ต่อไปก็ศีลพัตตปรามาส การลูบคลำศีล ไม่รักษาศีลจริงจังพลาดบ้างพลาดมากกว่าปฏิบัติ อย่างนี้สาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทุกคน มีความเข้าใจดีแล้วว่าการละเมิดศีลมีความทุกข์ขนาดไหน ใช้ปุพเพนิวาสานุสติญาณในชาติของตนเราเคยลงนรกเพราะการละเมิดศีลมากี่วาระ มีทุกข์ขนาดไหนและการทรมานขนาดไหน พ้นจากนรกมาเป็นเปรตพ้นจากเปรตมาเป็นอสุรกายพ้นจากอสุรกายมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน พ้นมาจากสัตว์เดรัจฉานมาเป็นคน โทษละเมิดศีลข้อที่หนึ่งเป็นคนอายุสั้นพลันตายมีโรคภัยไข้เจ็บรบกวน โทษละเมิดศีลข้อที่สอง ทรัพย์สมบัติจะพินาศไปด้วยไฟบ้างด้วยน้ำบ้างด้วยลมบ้างด้วยการถูกขโมยขโจรลักบ้าง โทษละเมิดศีลข้อที่สามคนในปกครองดื้อด้าน ว่าไม่ได้ไว้ไม่ฟัง หรือไม่เชื่อฟังเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ การละเมิดศีลข้อที่สี่วาจาพูดดีแสนดีไม่มีใครเขาเชื่อเราก็มีทุกข์ การละเมิดศีลข้อที่ห้ามาเป็นคนแล้วนะ เป็นโรคปวดหัวบ่อยๆบ้าง เป็นโรคประสาทบ้างเป็นโรคบ้าบ้าง การละเมิดศีลนอกจากจะตกนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานมาเป็นคนยังไม่เป็นทุกข์อีก ต้องพบกับความยากจนเข็ญใจทรัพย์จะพินาศไปน้ำไฟลมเป็นต้น นี่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนที่กำลังฟังอยู่นี่ ทุกคนก็ฝึกปุพเพนิวาสานุสติญาณได้แล้วตามที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วต้องการ ถ้าอยากจะรู้บุคคลตัวอย่าง ว่าที่เกิดมานี่ดีและเลวสุขและทุกข์รวยหรือจนมีวาสนาบารมีมากหรือน้อย ก็ใช้จุตูปปาติญาณดูกำลังของเขา ว่าก่อนจะเกิดเข้ามาจากไหนทำบุญอะไรไว้ เป็นจุตูปปาติญาณด้วยอตีตังสญาณโดยใช้เข้าไปเวลานั้นแล้วก็ทราบ เขาก็ตายแล้วไปไหนไปตกนรกไปเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นคนเป็นเทวดาและพรหมปณิพาน ใช้กำลังจุตูปปาติญาณ หรือว่าอนาคตังสญาณ ถ้าเป็นจุตูปปาติญาณจะรู้ตายแล้วนะ ดูไปเราก็จะเห็นแต่ไม่อย่างนั้นใช้กำลังของมโนมยิทธิติดตามไปถึงที่เลย อย่างนี้เราก็จะทราบชัด เป็นว่าการละเมิดศีลเป็นของไม่ดีเราทราบเรื่องของเรา การปฏิบัติตามกำลังของศีลให้ประโยชน์ยังไงเกิดเป็นเทวดาเป็นชั้นไหนสวรรค์ชั้นไหน จิตทรงฌานไปเกิดเป็นพรหมชั้นไหน มาเกิดเป็นมนุษย์มีความสุขสำราญขนาดไหนหมายความเป็นคนดีเป็นคนรวยมีวาสนาบารมี อย่างนี้ด้วยกำลังของศีลควบคุมกำลังของฌานควบคุมเราก็ทราบได้ด้วยกำลังปุพเพนิวาสานุสติญาณ ดังนั้นศีลพัตตปรามาส การลูบคลำศีลก็ไม่น่าจะมีสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่กำลังรับฟัง เพราะว่าทุกคนทราบดีมีปุพเพนิวาสานุสติญาณอันนี้ก็ดีและเป็นกำไรของเรา และกำลังเท่านี้ท่านเรียกว่าเป็นกำลังของพระโสดาบันคือตัดสัญญาได้สาม ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทรักษากำลังใจนี้ไว้ให้ดี แต่ส่วนที่มีความสำคัญนั่นก็คือว่าจงคิดว่า ร่างกายนี้ตายเมื่อไร ร่างกายที่เป็นปัจจัยของความทุกข์อย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราอีก นั่นคือเราต้องการนิพพาน อันนี้เป็นสัญญาสามของพระโสดาบันอย่าลืมว่าพระโสดาบันนี่ยังแต่งงาน แล้วก็ยังมีการเจ็บการป่วย มีบางคนตำหนิชาวบ้าน เคยได้ยินมาว่าเจริญกรรมฐานแล้วเจริญสมาธิวิปัสสนาแล้ว ยังจะแต่งงานอีกอันนี้เป็นความเข้าใจผิดของเขา พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงห้าม ถ้าเราจะต้องทำอะไรเราก็ถือพระพุทธเจ้าคำสอนพระเจ้าเป็นสำคัญ อย่าไปฟังเสียงชาวบ้าน หรือชาวบ้านที่ก็บอกเทวดาไม่มีเนี่ยเราพบเทวดามาแล้ว พรหมไม่มีเราพบพรหมมาแล้วนิพพานศูนย์เราพบนิพพานมาแล้ว เราจะไปฟังพวกปทปรมะที่พระพุทธเจ้าเองก็ไม่ทรงสอน ตีความหมายสร้างความเข้าใจเอาเองอันนี้ไม่เป็นผล แต่ก็จงอย่าไปตำหนิเขาเพราะคนทุกคนที่เกิดมาในโลกมีกำลังใจไม่เสมอกัน พระพุทธเจ้ากล่าวถึงกำลังใจของคนในโลกมีอยู่สี่ชั้นหนึ่งอุคติตัญญู มีบารมีเต็มและก็มีความฉลาดมาก ฟังคำแนะนำขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแค่หัวข้อก็สามารถบรรลุมรรคผลได้ สองวิปจิตัญญู พวกนี้มีบารมีเต็ม แต่ปัญญาช้าไปนิดหนึ่ง พระพุทธเจ้าฟังธรรมะแค่หัวข้อไม่เข้าใจ ต้องอธิบายจึงจะเข้าใจสามารถบรรลุมรรคผลได้ เนยยะบุคคลประเภทนี้ปลุกปล้ำกันหน่อยเข้าถึงไตรสรณาคมได้ ถ้าจะเป็นพระอริยเจ้าก็ต้องปล้ำกันนานนิดก็ยังสามารถเป็นได้ยังเป็นคนดีได้ อีกพวกหนึ่งคือพวกปทัปประมะ พวกนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงสอน เพราะพวกนี้มีมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิดทำลายความดีอยู่เสมอ เขามาจากอบายภูมิเขาต้องกลับไปอบายภูมิใหม่ ฉะนั้นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตร ที่ยืนยันไว้ว่าเทวดามีเขาจะบอกว่าไม่มี คนตายแล้วมีสภาพยังไม่สูญเขาจะบอกว่าสูญ นี่พวกนี้เป็นพวกประทับประมะปล่อยเขาไปตามสภาพของเขาพวกเราอย่าสนใจ เรื่องความกำลังใจของพระโสดาบันเราทราบ ตอนนี้สังโยชน์สามก็ยังเป็นกำลังใจของพระสกิทาคามี พระสกิทาคามีนี่มีกำลังความดีสูงเข้าไปอีกหน่อยละเอียดอีกนิดหนึ่ง หนึ่งพยายามคลายราคะความรักในระหว่างเพศออกจากใจ ปัญญาเริ่มสูงขึ้นเห็นว่าร่างกายของคนมันเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก และไม่มีการทรงตัว ยังไม่เริ่มมีความหน่ายแต่หน่ายไม่เด็ดขาดเธอบรรเทาความรักเธอวิทยาในความรักให้น้อยลง ด้วยอสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติ คือมีอสุภกรรมฐานด้วยมีกายคตานุสติด้วยเห็นว่าร่างกายนี้เต็มด้วยความสกปรกโสโครก อารมณ์นี้ยังเกิดเริ่มคลายในความรักยังไม่ตัดเด็ดขาด แล้วก็คลายในความโลภคือมีจาคานุสติกรรมฐานประจำใจที่เรียกว่าทานบารมี และคลายความหลงมีใจจิตคิดตรงว่าโลกนี้มีสภาพไม่เที่ยง คนและสัตว์มีสภาพไม่เที่ยง รวมความว่าพยายามใช้กำลังใจ อากินจัญญายตนะฌาน ให้มีความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือ คนก็ดีสัตว์ก็ดีตายหมด วัตถุธาตุทั้งหลายที่จะสร้างมาแข็งแรงเท่าไรในสุดก็พังหมดเช่นเดียวกัน ถ้าเราสายกำลังใจไว้อย่างนี้นั้นกิเลสทั้ง3รายการและทั้ง10รายการนั้นจะสลายตัวได้เร็ว จงคิดไว้เสมอว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือ คนเกิดเท่าไรตายหมดเท่านั้น สัตว์เกิดเท่าไรตายหมดเท่านั้น วัตถุธาตุที่มีความแข็งแรงสำคัญในที่สุดมันก็พัง เราก็ไม่ต้องการโลกที่ไม่มีความจีรังยั่งยืนนี้ต่อไป เทวโลกและพรหมโลกเราใช้ปุพเพนิวาสานุญาณเคยเป็นเทวดาและพรหมมาแล้วก็อยู่ไม่ได้นาน เราไม่ต้องการอีกเราต้องการจุดเดียวคือนิพพานอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เวลาที่จะพูดก็เห็นว่าพอดีกับเวลาแล้ว แต่คงจะไม่ครบ30 นาทีดีก็ช่างเถอะ ก็ขอลาบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วไว้แต่เพียงนี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี